คุณเคยสงสัยไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนี้เริ่มต้นขึ้นได้อย่างไร ลองจินตนาการถึงจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาล ดาวนับล้าน ระบบสุริยะที่เต็มไปด้วยดาวเคราะห์ และแม้แต่ตัวคุณเอง ทั้งหมดนี้มาจากจุดเริ่มต้นเดียวกัน จุดเริ่มต้นที่ไม่มีแม้แต่อะตอม แสง หรือแม้กระทั่งเวลาและอวกาศ จุดเริ่มต้นนั้นคือคำถามสำคัญที่มนุษยชาติพยายามหาคำตอบมาตลอดประวัติศาสตร์ จักรวาลเกิดขึ้นได้อย่างไร บางคนเชื่อว่าพระเจ้าคือผู้สร้างทุกสิ่ง เป็นพลังเหนือธรรมชาติที่อยู่เบื้องหลังการกำเนิดของจักรวาล ขณะที่นักวิทยาศาสตร์พยายามอธิบายปรากฏการณ์นี้ผ่านทฤษฎีทางฟิสิกส์เช่น BigBang หรือการระเบิดครั้งใหญ่ที่จุดประกายการถือกำเนิดของสสารและพลังงาน แต่เมื่อเราถามลึกลงไปว่าแล้วกฎทางฟิสิกส์เหล่านั้นมาจากไหน คำตอบกลับยิ่งซับซ้อนขึ้น วันนี้เราจะสำรวจแนวคิดที่ท้าทายความเชื่อดั้งเดิม บางทีพระเจ้าอาจไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติ แต่คือกฎทางฟิสิกส์ที่ควบคุมจักรวาลนี้อยู่ตลอดเวลา และนี่อาจเป็นการตีความความศักดิ์สิทธิ์ในมุมมองใหม่ที่ซ่อนอยู่ในกฎเกณฑ์ของจักรวาลเอง หากเราต้องการเข้าใจจุดกำเนิดของสสาร เราจำเป็นต้องย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ไม่มีแม้แต่เวลาและอวกาศ นั่นคือก่อนที่จักรวาลจะถือกำเนิดขึ้น ช่วงเวลานั้นเรียกว่าก่อน BigBang แต่ความจริงก็คือ ในกรอบความเข้าใจทางฟิสิกส์ปัจจุบันก่อน BigBang อาจไม่มีความหมายเลย เพราะเวลาเองก็เริ่มต้นขึ้นพร้อมกับ BigBang นั่นเอง ทฤษฎี BigBang เป็นคำอธิบายที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดเกี่ยวกับจุดกำเนิดของจักรวาล ประมาณ 13.8 พันล้านปีก่อน จักรวาลของเราถือกำเนิดขึ้นจากจุดที่เล็กกว่าอะตอม จุดที่หนาแน่นและร้อนจัดอย่างเหลือเชื่อ พลังงานความหนาแน่นและอุณหภูมิสูงอย่างสุดขั้วนี้ระเบิดออกและขยายตัวอย่างรวดเร็วในเหตุการณ์ที่เราเรียกว่า BigBang ในเสี้ยววินาทีแรก จักรวาลมีขนาดเล็กกว่าอะตอม 1 เม็ด แต่เต็มไปด้วยพลังงานมหาศาล การขยายตัวนี้ไม่ได้หมายถึงการระเบิดของสสารออกไปในอวกาศ แต่เป็นการขยายตัวของอวกาศเอง อวกาศและเวลาถือกำเนิดขึ้นพร้อมกัน และนี่คือจุดที่คำว่าทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้น หลังจาก BigBang จักรวาลเต็มไปด้วยพลังงานบริสุทธิ์ที่ร้อนจัดและหนาแน่นสูง เมื่อจักรวาลเริ่มขยายตัว อุณหภูมิลดลง พลังงานบางส่วนแปรเปลี่ยนเป็นสสารตามสมการที่มีชื่อเสียงของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ E เท่ากับ mc square สมการนี้บอกเราว่าพลังงานสามารถแปรเปลี่ยนเป็นมวลได้ และในทางกลับกันเพียงแค่คูณด้วยค่าคงที่ความเร็วแสง ซึ่งมีค่ามหาศาล พลังงานเพียงเล็กน้อยจึงสามารถสร้างสสารได้มากทีเดียว ในเสี้ยววินาทีแรก พลังงานแปรสภาพเป็นอนุภาคมูลฐานเช่นควาร์กและเลปตอน อนุภาคเหล่านี้คือบล็อกตัวแรกที่สร้างขึ้นมาเป็นสสารทุกชนิดในจักรวาล เมื่อเวลาผ่านไปประมาณ 1 ไมโครวินาทีหลัง BigBang อุณหภูมิลดลงมากพอที่ควาร์กจะเริ่มรวมตัวกันด้วยแรงนิวเคลียสอย่างรุนแรง ก่อกำเนิดเป็นอนุภาคใหม่ที่เรารู้จักกันดีคือโปรตอนและนิวตรอน ซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักของนิวเคลียสของอะตอม ในอีกไม่กี่นาทีถัดมาช่วงที่เรียกว่า Big Bang Nucleosynthesis เกิดขึ้น โปรตอนและนิวตรอนรวมตัวกันเป็นนิวเคลียสของอะตอมเบาเช่นไฮโดรเจนและฮีเลียม พร้อมกับธาตุเบาอื่นๆในปริมาณเล็กน้อย แต่มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจ ทำไมอนุภาคบางชนิดจึงมีมวล นี่คือบทบาทสำคัญของฮิกโบซอน หรือที่บางคนเรียกว่าอนุภาคพระเจ้า ฮิกโบซอนเป็นอนุภาคที่เกี่ยวข้องกับสนามพลังงานที่เรียกว่าฮิกฟิลด์ซึ่งแผ่กระจายอยู่ทั่วจักรวาล ลองนึกภาพว่าฮิกฟิลด์เปรียบเสมือนอากาศที่มองไม่เห็น อนุภาคที่เคลื่อนผ่านสนามนี้จะได้รับแรงต้านในการเคลื่อนที่ ซึ่งแรงต้านนี้คือสิ่งที่เรารับรู้ว่าเป็นมวล อนุภาคที่โต้ตอบกับสนามฮิกได้มากจะมีมวลมาก ในขณะที่อนุภาคบางชนิดที่ไม่โต้ตอบเลยก็จะไม่มีมวลเช่นโฟตอน ซึ่งเป็นอนุภาคของแสง การค้นพบฮิกโบซอนในปี 2012 โดยเครื่องเร่งอนุภาค LHC ของเซิร์น เป็นการยืนยันแนวคิดสำคัญนี้ และช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจว่ามวลของสสารเกิดขึ้นได้อย่างไร หลังจากการกำเนิดของอะตอมเบา จักรวาลยังคงขยายตัวและเย็นลง จนในที่สุดประมาณ 380,000 ปีหลัง BigBang อุณหภูมิลดลงพอที่อิเล็กตรอนจะรวมตัวกับนิวเคลียส เกิดเป็นอะตอมที่เสถียร ซึ่งแสงสามารถเดินทางได้อย่างอิสระในจักรวาล นี่คือสิ่งที่เราสังเกตได้ในรูปของรังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล ซึ่งเป็นแสงสลัวๆจากจุดเริ่มต้นของจักรวาลนั่นเอง เมื่อเวลาผ่านไปหลายพันล้านปี แก๊สและฝุ่นจักรวาลเริ่มรวมตัวกันภายใต้แรงโน้มถ่วง ก่อกำเนิดเป็นดาวฤกษ์ ดาราจักร และในที่สุดระบบสุริยะ รวมถึงโลกและสิ่งมีชีวิตอย่างเรา แม้ทฤษฎี BigBang และสมการทางฟิสิกส์จะช่วยให้เราเข้าใจกลไกการกำเนิดของสสารได้อย่างละเอียด แต่คำถามที่ลึกซึ้งกว่านั้นยังคงอยู่ ทำไมถึงมีบางสิ่งแทนที่จะไม่มีอะไรเลย ทำไมกฎฟิสิกส์เหล่านี้ถึงมีอยู่ สิ่งที่เราเรียกว่าสสารเป็นเพียงภาพลวงตาของพลังงานและแรงพื้นฐานหรือไม่ บางทีคำตอบอาจไม่ใช่แค่การค้นหาสิ่งที่สร้างจักรวาล แต่อาจอยู่ในกฎเกณฑ์ที่ทำให้จักรวาลดำรงอยู่ได้ กฎเหล่านี้อาจไม่ใช่เพียงเครื่องมือทางคณิตศาสตร์ในการอธิบายความเป็นจริง แต่อาจเป็นรหัสลับที่อยู่เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่าง บางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเรื่องของสสารและพลังงาน และนี่นำเราไปสู่คำถามต่อไป หรือจริงๆแล้วพระเจ้าอาจไม่ใช่ผู้สร้างจักรวาล แต่คือกฎเกณฑ์ที่ควบคุมจักรวาลนี้ นี่คือจุดที่วิทยาศาสตร์และปรัชญาเริ่มทับซ้อนกัน เปิดประตูสู่การสำรวจที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม หลังจากที่เราได้สำรวจจุดกำเนิดของสสารและพลังงานผ่านทฤษฎี BigBang และกระบวนการทางฟิสิกส์ที่เปลี่ยนพลังงานให้กลายเป็นสสาร คำถามที่ใหญ่กว่าและลึกซึ้งกว่าก็ปรากฏขึ้น ถ้า BigBang คือจุดเริ่มต้นของจักรวาล แล้วอะไรคือจุดเริ่มต้นของ BigBang ถ้าเรารู้ว่ากฎทางฟิสิกส์ควบคุมจักรวาลแล้วกฎเหล่านี้มาจากไหน นี่คือจุดที่วิทยาศาสตร์เริ่มก้าวข้ามขอบเขตของสมการและการทดลอง แล้วเข้าสู่พื้นที่ของปรัชญาและการตีความเชิงอติภาวนิยม บางทีคำถามที่เราเคยสงวนไว้สำหรับศาสนาและจิตวิญญาณ อาจถูกถามใหม่ในแง่ของวิทยาศาสตร์ พระเจ้าอาจไม่ใช่สิ่งมีชีวิต แต่เป็นกฎทางฟิสิกส์เองหรือไม่ กฎทางฟิสิกส์ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น แต่เป็นหลักการสากลที่เราค้นพบผ่านการสังเกต ทดลองและอธิบายปรากฏการณ์ในธรรมชาติ กฎเหล่านี้ไม่ได้เปลี่ยนไปตามสถานที่เวลาหรือความเชื่อของผู้คน พวกมันดำรงอยู่เหมือนจะเหนือกว่าความเข้าใจของมนุษย์ ตัวอย่างเช่น แรงโน้มถ่วงทำให้แอปเปิลตกสู่พื้น และในเวลาเดียวกันมันควบคุมการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์รอบดวงอาทิตย์ กฎการอนุรักษ์พลังงาน บอกเราว่าพลังงานไม่สามารถถูกสร้างหรือทำลายได้เพียงแค่แปรเปลี่ยนรูปแบบ กลศาสตร์ควอนตัมควบคุมพฤติกรรมของอนุภาคมูลฐานที่เล็กกว่าอะตอม ทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์แสดงให้เห็นว่าเวลาและอวกาศไม่ได้คงที่ แต่สามารถยืดหดได้ภายใต้เงื่อนไขบางประการ สิ่งที่น่าทึ่งคือกฎเหล่านี้ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบทั่วทั้งจักรวาล ตั้งแต่ระดับเล็กจิ๋วของอนุภาคควอนตัมไปจนถึงขนาดมหึมาของกาแล็กซี กฎเหล่านี้ไม่เคยผิดพลาดหรือลืมทำงาน มันเหมือนกับว่าจักรวาลถูกสร้างขึ้นด้วยระเบียบที่แม่นยำอย่างน่าประหลาดใจ ทำไมกฎฟิสิกส์ถึงมีอยู่ นี่คือคำถามที่นักฟิสิกส์และนักปรัชญาหลายคนพยายามหาคำตอบ ทำไมถึงมีกฎเหล่านี้ตั้งแต่แรก ทำไมจักรวาลไม่วุ่นวายแบบไร้ระเบียบ ทำไมกฎฟิสิกส์ถึงเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการสร้างจักรวาลที่ซับซ้อน รวมถึงสิ่งมีชีวิตอย่างเรา สตีเฟน ฮอว์กิง นักฟิสิกส์ทฤษฎีผู้ยิ่งใหญ่ได้กล่าวไว้ว่า เพราะมีกฎอย่างแรงโน้มถ่วง จักรวาลสามารถและจะสร้างตัวเองขึ้นมาจากความว่างเปล่า ฮอว์กิงเสนอแนวคิดที่ท้าทายความเชื่อดั้งเดิม บางทีจักรวาลไม่จำเป็นต้องมีผู้สร้าง เพราะกฎของฟิสิกส์เองก็เพียงพอที่จะอธิบายการถือกำเนิดของทุกสิ่ง ถ้าเป็นเช่นนั้นจริง คำถามใหม่ก็จะเกิดขึ้นทันที แล้วกฎเหล่านี้มาจากไหน ทำไมจักรวาลถึงมีกฎที่สามารถสร้างจักรวาลได้ หนึ่งในข้อถกเถียงที่น่าสนใจที่สุดในเรื่องนี้คือแนวคิดของจักรวาลที่ถูกปรับแต่งอย่างพอดี กฎทางฟิสิกส์และค่าคงที่ทางธรรมชาติ เช่น ค่าของแรงโน้มถ่วง ความเร็วแสง ค่าประจุไฟฟ้า มีความแม่นยำอย่างน่าทึ่ง หากค่าของพารามิเตอร์เหล่านี้เปลี่ยนแปลงไปเพียงเล็กน้อย จักรวาลแบบที่เรารู้จักอาจไม่สามารถดำรงอยู่ได้เลย ตัวอย่างเช่น ถ้าแรงโน้มถ่วงแข็งแกร่งกว่านี้เล็กน้อย จักรวาลจะยุบตัวกลับอย่างรวดเร็ว ถ้าอ่อนกว่านี้ดาวฤกษ์จะไม่สามารถก่อตัวได้ ถ้าอัตราการขยายตัวของจักรวาลหลัง BigBang แตกต่างไปเพียงเศษเสี้ยว จักรวาลอาจไม่สามารถสร้างดาราจักร ดาวเคราะห์ หรือชีวิตได้เลย สิ่งนี้ทำให้บางคนตั้งคำถามว่านี่เป็นเพียงความบังเอิญหรือมีจุดประสงค์บางอย่างอยู่เบื้องหลัง หรือพระเจ้าเท่ากับกฎของฟิสิกส์ ถ้าเราลองพิจารณาว่าพระเจ้าในความหมายดั้งเดิมคือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังการสร้างและควบคุมจักรวาล แล้วอะไรที่เหมาะสมกับคำนิยามนี้ได้ดีกว่ากฎทางฟิสิกส์ กฎฟิสิกส์ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง มันไม่ขึ้นกับเวลาสถานที่หรือความเชื่อของใคร กฎฟิสิกส์สร้างและควบคุมทุกสิ่ง ตั้งแต่อนุภาคเล็กที่สุดไปจนถึงกาแล็กซีที่ใหญ่ที่สุด กฎฟิสิกส์เป็นสากลและสมบูรณ์แบบ ทำงานได้อย่างไร้ที่ติในทุกสภาวะ บางทีพระเจ้าอาจไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่ตัดสินใจด้วยอารมณ์หรือความต้องการ แต่เป็นระเบียบทางคณิตศาสตร์และกฎเกณฑ์ที่ทำให้จักรวาลดำรงอยู่ได้ ทีนี้เรามาฟังแนวคิดจากนักปรัชญาและนักวิทยาศาสตร์กันดูบ้างครับ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยกล่าวว่า สิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดเกี่ยวกับจักรวาลคือมันสามารถอธิบายได้ นั่นหมายความว่าจักรวาลไม่ใช่ความโกลาหลไร้ระเบียบ แต่เต็มไปด้วยความสอดคล้องที่เราสามารถเข้าใจได้ผ่านกฎฟิสิกส์ พอล เดวี นักฟิสิกส์ทฤษฎีกล่าวว่า การกล่าวว่าจักรวาลดำรงอยู่ได้เพราะกฎฟิสิกส์ก็เหมือนกับการบอกว่าคอมพิวเตอร์ทำงานได้เพราะซอฟต์แวร์ แต่ใครเป็นคนเขียนซอฟต์แวร์นั่น โรเจอร์ เพนโรสเสนอแนวคิดว่ากฎทางคณิตศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังจักรวาลอาจเป็นความจริงชั่วนิรันดร์ที่ดำรงอยู่โดยไม่ต้องการคำอธิบายเพิ่มเติม แม้วิทยาศาสตร์จะสามารถอธิบายวิธีที่จักรวาลเกิดขึ้นได้อย่างละเอียด แต่คำถามเกี่ยวกับทำไมยังคงเป็นปริศนา ทำไมจักรวาลถึงมีอยู่แทนที่จะไม่มีอะไรเลย ทำไมกฎฟิสิกส์ถึงมีอยู่จริง และทำไมมันถึงทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ ถ้ากฎฟิสิกส์เป็นพระเจ้า แล้วอะไรที่สร้างกฎเหล่านั้นขึ้นมา บางคนอาจตอบว่านี่คือความลึกลับสูงสุดที่เราอาจไม่มีวันเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ ในขณะที่บางคนเชื่อว่าคำตอบอยู่ที่การแสวงหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ต่อไป เมื่อเราพิจารณามาถึงจุดนี้ เราได้สำรวจทั้งจุดกำเนิดของสสาร การทำงานของกฎทางฟิสิกส์ และการตั้งคำถามเชิงลึกว่า หรือพระเจ้าอาจไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติ แต่เป็นกฎทางฟิสิกส์เอง คำถามนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ประเด็นทางวิทยาศาสตร์หรือปรัชญาเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความเชื่อที่หยั่งรากลึกในวัฒนธรรมมนุษย์ ความเชื่อเกี่ยวกับศาสนาและวิทยาศาสตร์ ทั้งสองวิธีคิดมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือการแสวงหาความจริง แต่พวกมันใช้เครื่องมือและวิธีการที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ในด้านศาสนา การแสวงหาความหมายผ่านศรัทธา ศาสนาเกิดขึ้นพร้อมกับมนุษย์ยุคแรกๆ เมื่อมนุษย์เงยหน้ามองท้องฟ้า เต็มไปด้วยดวงดาวและปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกินกว่าจะเข้าใจได้ด้วยประสบการณ์ในชีวิตประจำวัน ฟ้าผ่าที่น่ากลัว แสงอาทิตย์ที่ให้ชีวิต ดวงจันทร์ที่ควบคุมกระแสน้ำ สิ่งเหล่านี้ล้วนดูเหมือนจะมีพลังลึกลับอยู่เบื้องหลัง ศาสนาเสนอคำตอบในรูปแบบของเรื่องราวและความหมายที่เชื่อมโยงมนุษย์กับจักรวาล ในศาสนาคริสต์พระเจ้าทรงสร้างโลกใน 7 วัน ในศาสนาฮินดู จักรวาลเกิดจากการเต้นรำของพระศิวะ ในศาสนาอิสลาม พระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งด้วยพระวจนะ ในศาสนาและความเชื่ออื่นๆ ยังมีเรื่องราวที่อธิบายการเกิดของโลกและชีวิตในรูปแบบที่แตกต่างกันไป ศาสนาไม่ได้พยายามอธิบายวิธีการที่จักรวาลเกิดขึ้นในเชิงเทคนิค แต่เน้นไปที่เหตุผลหรือจุดประสงค์ของการมีอยู่ของจักรวาลและชีวิต คำตอบคำถามเชิงอัตถิภาวะนิยม เช่น ชีวิตของเราจะมีจุดประสงค์อะไร อะไรคือความดีและความชั่ว เราควรใช้ชีวิตอย่างไร ในด้านวิทยาศาสตร์ การแสวงหาความจริงผ่านการพิสูจน์ ในขณะที่ศาสนาเน้นไปที่ศรัทธาและความหมาย วิทยาศาสตร์มุ่งเน้นไปที่การสังเกต การตั้งสมมติฐาน การทดลอง และการพิสูจน์ วิทยาศาสตร์ไม่ได้ถามว่าใครสร้างจักรวาล แต่มันถามว่าจักรวาลทำงานอย่างไร กฎเกณฑ์ทางธรรมชาติคืออะไร ตัวอย่างเช่น แทนที่จะอธิบายว่าฟ้าผ่าเกิดจากเทพเจ้าที่โกรธ วิทยาศาสตร์อธิบายว่ามันเกิดจากการสะสมของประจุไฟฟ้าในเมฆ แทนที่จะบอกว่าดวงอาทิตย์ถูกขับเคลื่อนโดยพลังอำนาจลึกลับ วิทยาศาสตร์ค้นพบว่ามันเกิดจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันในแกนกลางของดาวฤกษ์ วิทยาศาสตร์ไม่ต้องการศรัทธาในความหมายเชิงจิตวิญญาณ มันต้องการหลักฐาน และความสามารถในการทดสอบซ้ำ เพื่อยืนยันสิ่งที่ค้นพบได้อย่างชัดเจน ตลอดประวัติศาสตร์มักมีการถกเถียงว่าวิทยาศาสตร์และศาสนาอยู่ในสถานะขัดแย้งกันเสมอเช่น กรณีของกาลิเลโอที่ถูกต่อต้านจากศาสนจักร เพราะยืนยันว่าดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของจักรวาลไม่ใช่โลก ทฤษฎีวิวัฒนาการของชาลส์ ดาร์วินที่ท้าทายความเชื่อเรื่องการสร้างมนุษย์โดยพระเจ้า อย่างไรก็ตามมีนักคิดจำนวนมากที่เห็นว่าวิทยาศาสตร์และศาสนาไม่จำเป็นต้องขัดแย้งกัน เพราะทั้งสองตอบคำถามที่แตกต่างกัน ศาสนาตอบคำถามว่าทำไมเราจึงมีอยู่ วิทยาศาสตร์ตอบคำถามว่าอย่างไรเราจึงมีอยู่ ตัวอย่างเช่น อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์กล่าวว่า วิทยาศาสตร์โดยปราศจากศาสนาเป็นสิ่งพิการ ศาสนาโดยปราศจากวิทยาศาสตร์เป็นสิ่งที่มืดบอด อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ไม่ได้หมายความว่าเขาเชื่อในพระเจ้าตามแนวคิดทางศาสนาแบบดั้งเดิม แต่เขายอมรับว่าจักรวาลเต็มไปด้วยความลึกลับและความงดงามเกินกว่าจะอธิบายได้ทั้งหมดด้วยสูตรคณิตศาสตร์เพียงอย่างเดียว ในอดีตหลายปรากฏการณ์ในธรรมชาติถูกอธิบายว่าเป็นการกระทำของพระเจ้า เพราะมนุษย์ยังไม่สามารถหาคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ได้ ทฤษฎีนี้เรียกว่า God of the Gap หรือพระเจ้าแห่งช่องว่าง ความหมายของแนวคิดนี้คือทุกครั้งที่เราพบสิ่งที่ไม่เข้าใจ มนุษย์จะอธิบายว่ามันเกิดจากพระเจ้า แต่เมื่อวิทยาศาสตร์พัฒนาและอุดช่องว่างเหล่านั้นได้ บทบาทของพระเจ้าก็จะหดเล็กลงเรื่อยๆ อย่างไรก็ตาม การที่วิทยาศาสตร์สามารถอธิบายวิธีการของปรากฏการณ์ทางธรรมชาติได้ ไม่ได้หมายความว่าความหมายหรือจุดประสงค์ของการดำรงอยู่จะหายไป สำหรับหลายๆ คนความลึกลับของจักรวาลไม่ได้ลดน้อยลงเพราะวิทยาศาสตร์แต่กลับยิ่งน่าทึ่งขึ้น ตลอดการเดินทางของความคิดครั้งนี้ เราได้สำรวจตั้งแต่จุดกำเนิดของสสารผ่านทฤษฎี BigBang ที่อธิบายการถือกำเนิดของจักรวาล จากพลังงานที่เปลี่ยนเป็นสสาร อนุภาคมูลฐานที่รวมตัวกันจนกลายเป็นดวงดาวและชีวิต เราได้ตั้งคำถามสำคัญว่าอะไรอยู่เบื้องหลังทุกสิ่ง กฎทางฟิสิกส์ที่ควบคุมจักรวาลดูเหมือนจะมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวมันเอง ไม่เคยล้มเหลว ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบในทุกมุมของจักรวาล บางทีพระเจ้าอาจไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติ แต่คือระเบียบและกฎเกณฑ์ที่ทำให้จักรวาลดำรงอยู่ได้ เราได้เห็นว่าวิทยาศาสตร์และศาสนาไม่จำเป็นต้องขัดแย้งกันเสมอไป เพราะในขณะที่วิทยาศาสตร์พยายามอธิบาย วิธีที่จักรวาลทำงาน ศาสนาอาจช่วยตอบคำถามว่าทำไมเราจึงมีอยู่ บางทีความจริงสูงสุดอาจไม่ใช่แค่คำตอบปลายทาง แต่อยู่ในการแสวงหา และความสงสัยที่เรามีต่อจักรวาลนี้ ความสงสัยที่ทำให้เราเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง